ScreenPlay บทภาพยนตร์ของญี่ปุ่นกับแบบสากลแตกต่างกันยังไง คลิปนี้เราไปดูกัน หน้าตาของ screenplay ก็จะเป็นแบบนี้ โดยในของญี่ปุ่นนั้นจะมีชื่อเรียกต่างๆ มากมาย เช่นสคริปต์หรือ scenario มันก็คือสคริปต์หรือบทภาพยนตร์นั่นเอง โดยรูปแบบการเขียนสคริปต์ของญี่ปุ่นนั้นจะต่างกับแบบสากล หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คืออ่านจากขวาไปซ้ายตามรูปแบบการอ่านหนังสือของบ้านเขา และตัวอักษรก็จะเรียงยาวลงมา เป็นบทบทไปนะครับ โดยในสคริปต์นี้จะประกอบไปด้วยหมายเลขฉาก หมายเหตุของหัวข้อ ทิศทางการแสดง และบทสนทนาของตัวละคร โดยหมายเลขฉากที่หนึ่งในตัวอย่างนี้จะเขียนไว้ว่า ฉากจริงของพื้นที่อยู่อาศัยในโทยามะ และบ้านของโนริโกะ และจะเขียนระบุเวลาของวันไว้ เช่นเช้าหรือกลางคืน ถ้าไม่มีคำอธิบายก็จะเป็นกลางวัน ก็จะเหมือนกับสคริปต์ของแบบฝรั่งแบบสากลเลยนะครับ และก็มีเขียนอธิบายการกระทำของตัวละครในฉากว่าโนริโกะกำลังดูโทรศัพท์มือถือของเธอ ต่อไปเราก็จะมาดูการเขียน screenplay ในแบบสากล ก็จะคล้ายๆกันเลยแหละครับ ต่างกันแค่รูปแบบการวาง และวิธีการอ่าน แบบสากลก็จะอ่านจากบนลงล่างตามปกติเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง Dialogue คำพูดของตัวละครในแต่ละฉาก สอง คำบรรยายฉาก เช่นบรรยายไว้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในฉากนั้นๆ สถานที่ เวลา และการกระทำของตัวละคร สาม สลักลายการระบุฉาก เช่นตัวย่อ int ตามด้วยห้องครัว กลางวัน ตัวย่อ int หมายความว่าภายใน ส่วน ext หมายความว่าภายนอก สี่ การกระทำบรรยายสิ่งที่ตัวละครทำหรือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่บทพูด เช่น เดิน หยิบของ หรือวิ่งหนี ห้า optional คำอธิบายพิเศษ เช่น เสียงเอฟเฟกต์ สีหน้า แสงเงา หรือการตัดต่อที่จำเป็นต่อเนื้อเรื่อง
สนใจสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ Basic ทู ดี Animation ติดต่อมาได้ที่เพจ l หนึ่ง z e Art เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลาสเรียนออนไลน์กันนะครับ